สวัสดีค่ะนักเรียน หยุดเรียนหลายวันนักเรียนได้ทำการบ้านกันบ้างไหมเอ่ย วันนี้เราจะมาเรียนคณิตศาสตร์กับคุณครูปณิสรากันนะคะ วันนี้จะมาเรียนกันเรื่องเศษส่วนอย่างต่ำค่ะ เรามาดูกันความหมายของเศษส่วนอย่างต่ำคืออะไร และเราจะทำยังไงให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เราไปดูกันเลยนะคะ
เศษส่วนอย่างต่ำ เศษส่วนที่ไม่มีจำนวนนับใดที่มากกว่าหนึ่งหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัว เรียกเศษส่วนนั้นว่าเศษส่วนอย่างต่ำค่ะ เศษส่วนที่กำหนดให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือไม่ เราลองพิจารณากันดูนะคะ เศษยี่สิบส่วนสามสิบห้าและเศษสองส่วนสาม พิจารณาเศษยี่สิบส่วนสามสิบห้า เนื่องจากมีห้าที่หารได้ทั้งยี่สิบและสามสิบห้าลงตัว ดังนั้นเศษยี่สิบส่วนสามสิบห้าไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำค่ะ ต่อไปเราจะพิจารณาเศษสองส่วนสามนะคะ เนื่องจากมีหนึ่งเท่านั้นที่หารทั้งสองและสามได้ลงตัว ดังนั้นเศษสองส่วนสามเป็นเศษส่วนอย่างต่ำค่ะ พิจารณาการทำเศษสิบสองส่วนสามสิบหกให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เนื่องจากเศษสิบสองส่วนสามสิบหกนำจำนวนนับสี่มาหารทั้งเศษและส่วน จะได้เท่ากับเศษสามส่วนเก้า พบว่าเศษสามส่วนเก้าไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำค่ะ เพราะยังมีสามที่หารทั้งสามและเก้าได้ลงตัว เนื่องจากเศษสามส่วนเก้านำจำนวนนับสามมาหารทั้งเศษและส่วน จะได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสาม พบว่าเศษหนึ่งส่วนสามเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เพราะไม่มีจำนวนนับใดที่มากกว่าหนึ่งที่หารทั้งหนึ่งและสามได้ลงตัว ดังนั้นเศษสิบสองส่วนสามสิบหกทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้หนึ่งส่วนสาม เราลองมาดูตัวอย่างกันนะคะนักเรียน ตัวอย่างที่หนึ่ง ทำเศษเก้าส่วนสี่สิบห้าให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เราพิจารณาแล้วพบว่ามีเก้าที่สามารถหารทั้งเก้าและสี่สิบห้าได้ลงตัว วิธีทำ นำเศษเก้าส่วนสี่สิบห้ามาหารจำนวนนับเก้าทั้งเศษและส่วน จะได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนห้าค่ะ ตอบเศษหนึ่งส่วนห้า เรามาดูตัวอย่างที่สองกันนะคะ ทำเศษสิบห้าส่วนยี่สิบให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เราพิจารณาดูแล้ว พบว่ามีห้าที่สามารถหารทั้งสิบห้าและยี่สิบได้ลงตัว วิธีทำ นำเศษสิบห้าส่วนยี่สิบมาหารด้วยจำนวนนับห้า ทั้งเศษและส่วนจะได้เท่ากับเศษสามส่วนสี่ค่ะ ตอบเศษสามส่วนสี่
การบ้านสำหรับนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำค่ะ ทำลงในสมุดคณิตศาสตร์ได้เลยนะคะ
เป็นไงกันบ้างคะ นักเรียนได้รู้จักวิธีการทำเศษส่วนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำกันแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปให้นักเรียนทำการบ้านส่งคุณครูด้วยนะคะ การทำการบ้านให้นักเรียนทำใส่ลงในสมุด และอย่าลืมแชะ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 ส่งคุณครูปณิสราด้วยนะคะ แล้วเจอกันในชั่วโมงต่อไป บ๊ายบายค่ะ